ตอนที่เราออกมาเราคิดว่าเราจะได้แต่ออกมามันไม่ได้พอมันไม่ได้แล้วเราก็เสี่ยงกับชีวิตแล้วเราจะไม่มีค่างวดผ่อนรถปล่อยรถยึดไปเลย แล้วขอมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวแล้วก็ ไปหาห้องเช่าอยู่แล้วเราก็จะไปขอเวลาอีกสักไม่เกิน6 เดือนว่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่คือตอนนี้เราวางแผนผิดเป็นไม่ได้นะครับตอนนั้นนะผมคิดแต่ผมคิดว่านะถ้าออกนะผมจะกลับมาแน่นอนภายใน6 เดือนให้ได้แน่นอนรู้ว่าทำได้แต่ว่าตอนนี้แม่งไม่ทันแล้วเพราะเราวางแผนผิด ก็สุดท้ายอาผมมาช่วยก็อาบอก ต้องการเงินเท่าไหร่ก็บอกมันเลยก็จ่ายให้ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น แล้วคุณเชื่อไหมว่าสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมหลุดพ้นก็คือหลังจากอาผมเอาเงินมาให้ผมประมาณสัก400,000 500,000ได้นะในช่วงนั้นที่ทำให้ทุกอย่างที่ผมปลดหนี้แล้วผมก็ อยู่พอคุณเข้าใจว่าเวลาที่เราไม่มีตังค์และเรามีหนี้เนี่ยสมองเรามันไม่คิดอะไรเลยนะ มันไม่คิดที่จะคิด create เรื่องราวใหม่ๆดีๆได้เลยไม่สามารถไปแข่งกับใครได้เลยเพราะเรามีภาระหนี้หน้าตาเราก็เศร้าหมองเราไม่มีอยากจะทำอะไรอยู่แล้วอาผมบอกเอาตังค์ไปแล้วไปทำให้หลุดพ้นจากสิ่งตรงนี้ผมก็โอ้ อารมณ์ เจี๊ยบพูดเดี๋ยวผมจะร้องไห้